สวัสดีค่ะ
อุ้ย
ยังไงยังไง
ทักทายกันเข้ามาได้นะครับได้ยินกดหนึ่งไม่ได้ยินกดสองนะครับ <laughs> ถ้ากดสองขึ้นมาแสดงว่าโกหกนะครับ
มาแล้วมาแล้วแต่เขากดห้าใช่ปะ
อ่ากดห้าคืออะไรอ่ะ
ห้าห้าห้า
ห้าห้าห้าแล้วมีน้ำตาซ่อนอยู่ มีงานอะไรกันคะ
เออวันนี้เรามาถ่ายอะไรสิ
มาไลฟ์ครับ
เรา
นี่นี่ผมถือโอกาสแบบเราแต่งตัวกันมา
ใช่ เราวันนี้เรามาอัดได้มาไลฟ์โอเค
เรามาไลฟ์ มาไลฟ์ครับ
ชุดคู่ชุดคู่
ชุดคู่เราถือโอกาสชุดคู่มาไลฟ์ถ่ายทอดสดทางซี
จุดกู้ ถูกต้อง
เอ เจ็ด เลยนะ ใช่เพราะว่า
เราเต็มที่
เราเต็มที่กับสังกัดของเราอยู่แล้วเพราะพูดตรงๆว่าก็ก็รักสังกัดนะครับ
เราเต็มที่ทุกอย่างหน้าผมเรามาเต็ม
ก็ ฮะ ใช่เพื่อ
ถูกต้อง
อินสตาแกรม อันนี้เลยนะฮะ
ซี เอช เจ็ด Drama Society
<laughs> ขายของกันเข้าไปนะครับ นะฮะ พาคุณตามคุณความรักมาค่ะโหวตแคสให้ทุกสัปดาห์เลย
ให้ทุกสัปดาห์เลยค่ะโอ้ขอบคุณค่ะ
อันดับหนึ่งอยู่ป่ะตอนเนี้ยอันดับหนึ่ง
โนหนึ่งครับโนหนึ่งโนโนหนึ่งนะ
อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งอยู่
มาสัปดาห์ที่เท่าไหร่แล้วคะสาม
สัปดาห์ที่สามแล้วนะครับ
ขอบคุณมากเลย
save ไลท์ด้วยนะคะแอดอันนี้
ค่ะค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ไม่ไม่อันนี้คือบอกพ่อผมปะ
ใครอ่ะ
พอชื่อแอด
พ่อผมชื่อแอด
เอาโธ่
เอา
เราคือนึกกันหมดเลยนะ
ฮะ
โง่ไม่ต้องกี่สปอย
แล้วผมต้องโทรบอกพ่อผมให้ save live ไหม
อ่า
ได้เหรอ
<laughs> คนละแอดกันนะฮะ
ได้
เตรียมสงกรานต์ปะคะ
ฮะ ทีมสงกรานต์
เออธีมสงกรานต์ใช่แล้วไม่ใช่จริงๆเป็นธีมวันแม่
นี่มันแม่
ใช่
ล่วงหน้า อันนี้ตีมมันแม่อันนี้สีส้มอันนี้สีฟ้ามันแม่
สีฟ้าเออได้อยู่
สีส้มนี่คือวันอะไรครับ ถ้าผมพูดไปเดี๋ยวมันจะดูไม่ดีนะครับ
เพราะเนี่ย
มันจะไปทางจีบอล
วันพฤหัส
นี่
เอา
บริหาร
เรามาธีมสงกรานต์ถูกแล้ว
มาอ่ะ ทีมสงกรานต์ถูกแล้ว
แต่เราจะมา
ใช่
ครับวัน
ทำอะไร
ค่ะ
พฤหัสสีแสด
ไม่บอกหรอก
ถูกต้องสีแสดได้
นะครับ
ได้
น่ารักอ่ะขอบคุณค่ะยูยูหูยสดใส
ยัง
ยูโรยูโร
มาก ทั้งสอง
ครับ
ยูโร
สดใสจริงก็รู้เสื้อดีสีส้มขนาดนี้นี่ก็สีฟ้าข้างหลังสีชมพูเลิศ
ฮะ เดี๋ยวนะครับผมจัดองค์ประกอบนิดนึง
เอออ่ะยังไง
เออ
เออ
อ่า
โอเค
เออเออ
เออ
วันพฤหัสใช่ครับ Love you ละคร
ไม่งงเลยอ่ะ
น้องพิงค์พลอยสวยมากค่ะ
ค่ะ เฮ้ยขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ฟิลแฟนเลยอ่ะ ก็เข้ามาหกร้อยกว่าคนแล้วนะครับก็ พูดถึงเรื่องแฟนมีตกันหน่อยแล้วกันเนาะ
อ่ะได้ค่ะ
แฟนมีตวันที่สองนี้นะครับก็เป็นแฟนมีตของสามีชั่วคืนนะครับก็เป็นการรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ละครจบไปแล้วก็จะมาพบเจอกับแฟนๆที่
ค่ะ ใช่
ซื้อบัตรกันเข้ามาแล้วนะครับก็ตอนนี้บัตรก็
ค่ะ
เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ แต่ว่าก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ยังสามารถซื้อได้นะก็คือซูมนั่นเองค่ะทุกคนนะสามารถแบบเข้ามาเจอพวกเราทุกคนได้
ครับซูม ผ่านออนไลน์ครับผม
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็มันไม่ได้มีแค่เราสองคนคนเดียวก็มีพี่บอม
ครับ นะฮะ
พี่แพรวแล้วก็น้องแทนเนาะ
แทนตะวันทัดเดโอ มีเซอร์ไพรส์ด้วยลูกลูกสาวลูกชายคุณอะ
ใช่ เยอะแยะใช่แต่เขาเขาเขาทำมาอยู่พี่พี่พลอยเดี๋ยวเจอกันเออใครที่คิดถึงนะคะ
ลูกชายคุณ อ่า
ก็มาดูกันเยอะๆนะคะใช่
ครับผม เข้ามาเข้ามา
เฮ้ยแล้วนี่
<laughs>
เราก็มีไอ้นี่ด้วยนะ
มีอะไรอ่ะ
เอ็ม วี
เอ็ม วี ชื่อเพลงว่าอะไร
หยุดเวลาไว้ตรงนั้นได้บอก
ตรงนี้
ตรงนี้อ่ะ
น่าชอบเล่นมุกตลอดเลยเนี่ย
เห็นไหม จริงก็เดี๋ยวรู้ว่ายูโรต้องแก้ไง
เออเด็ด โอ้อยู่เวลาไว้ตรงนี้ได้บอได้บอของคุณต่ายอรไทยนะครับก็เป็น
ได้บอกเออ ใช่ค่ะ
เอ็มวี ที่เราได้ไปถ่ายด้วยกันแล้วน่าจะได้ชมกันในเดือนเมษายนนี้นะครับผม
เล่น ใช่วันที่ยี่สิบป่ะ
ยี่สิบสองครับ
วันยี่สิบสองโอเคเห็นไหม
ชอบพูดผิดหลายอย่างแล้วนะเนี่ย
<laughs> ใกล้เคียงอยู่
เออใกล้เคียงใกล้เคียงพอได้ถือว่าพอได้นะครับ
ได้
รักยูพิงน้องพิงพลอยสวยจังเลยค่ะอันนี้แอดมินพิมพ์ป่ะฮะ
ขอบคุณมาก ไม่จริงฉันไม่จริงฉันพิมพ์อยู่
แอดมินยืนพิมพ์อยู่ตรงเนี้ย
เอาอีกแอคหนึ่งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดชมตัวเองไม่ใช่
ชมตัวเองดีแล้วนะครับ ดูผ่านซูมค่ะโอเคครับแล้วพบกันนะครับคุณ
นะ เดี๋ยวไว้เจอกันค่ะ
กัญญารัตน์คิมแสง น่ารักมากๆรอชมค่ะ ทานข้าวกันยังคะยูพิง ผมทานแล้วครับพิงพลอยทานหรือยัง
เที่ยงยังค่ะ
ยังนะครับ
ใช่
ก็ส่งเข้ามาได้นะครับ
<laughs>
ผม support นะครับ
เรื่องมือจอวอนอ่ะ
ส่งเข้ามาได้ที่ช่อง เจ็ด เอชดี
ได้
นะครับ
รอดูผ่านซูมค่ะอ่า
สองคนนี้เป็นอะไรกันครับ อุ๊ยถามตรงไปปะ
<laughs>
ก็เป็นเพื่อนเพื่อนกันครับ
ครับ
มีพิรุธนะคะ
หล่อสวย
เออ
น่ารักมาก
รักคู่นี้ย้ายถึงวันแล้วอุ้ยเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันเราก็เฝ้าที่จะรอเจอทุกคนเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ครับ
เดี๋ยว
วันนี้ก็ซ้อมเต้นกันค่อนข้างค่อนข้างหนักอยู่นะครับ
เออใช่แบบเฮ้ย นั่นเออเออโอ้โห
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมันออกไปทางหมอลำแล้วเนี่ยโอ้ไม่ต้องเรียนก็ได้มั้งถ้าจะอย่างนี้
รอ รอดูเออนั่นสบายเลย
เออ
ฟรีสไตล์ก็รอเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันเนาะนะคะ
นะนะครับ
นะคะก็ตื่นเต้นที่จะได้เจอทุกคนเราก็ได้เจอได้เจอนักแสดงที่แบบว่า ได้มาร่วมงานกันอีกรอบหนึ่งด้วยก็ตื่นเต้นที่จะได้เจอเหมือนกันค่ะ
ฮะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
เพื่อนเหรอ พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไปไหน
พรุ่งนี้มีงานมีงาน
อ๋อใช่
walk walk เออ
walk
เฮ้ยเฮ้ยทำไมทำไมออกเสียงได้ดีเลย
อย่า walk
walk ต้องต้องทำผมด้วย
อย่า ใช่มันแบบว่าพูดธรรมดาไม่ได้
ครับก็พรุ่งนี้เรามี
ใช่
ได้ไปร่วม ร่วมร่วมชม
ใช่ค่ะของโวพรุ่งนี้
ของโวครับผมก็สำหรับใครที่อยากเจอพวกเราก็เราเจอหลังงานใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็มี
ครับเราจะว่าดูดูผ่าน
ติดตามในไลฟ์สดของโวได้ค่ะ
ใช่ในไลฟ์สดของ Walk ได้นะครับ ก็
อืม
พิงพลอยสัวยูโร อะไรเหมาะสมกันดี feel แฟนหรือเปล่า feel แฟนก็มา
เราไปอยู่ใส่ต่างหูนี่ไง
อันนี้ใช่ไหมต่างหูของกระสะเนี่ยมันติดในกระเป๋าพอดีมันมัน
อ่ะ <laughs> ที่หาไม่เจอตอนถ่าย
ใช่ใช่ ใช่
<laughs> อยู่ที่นี่นี่เอง
ก็เลยเอามาใส่นี่ครับ อยู่นี่ครับอยู่ในกระเป๋าผมเอง
เออ เลิศมากก็มาเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะคะพรุ่งนี้ก็จะมีงานคู่ด้วยกันนะคะก็ตื่นเต้นมากเลยเป็นงานแรกด้วยที่เราได้ออกคู่กัน
ครับผม ใช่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 
แบบว่าไปไปดูอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็รอติดตามนะ
ปูอ่ะสวัสดีคุณปูเป้เกษรินด้วยนะคร
เฮ้ย สวัสดีครับผมั
บ
ขอบคุณมากเลยลูก นั่งอยู่ตรงนี้
ปูเป้เกษรินนะฮะ
ให้กำลังใจพี่สาว
อืม
เออเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอะเอะเอะ
เอ๊ะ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 ไม่ได้
เธอจะเล่นอะไรอ่ะ
จะร้องเพลงไม่ได้ไง
ร้องได้
ใช่ไหมรู้ป่ะว่าเราจะร้องเพลงอะไรเอ๊ะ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 
To anyone นะ
ดีมาก
ผมผมผมสุดยอดปะ
สุดยอด
ผมติดตามผมติดตาม
เลิศ number one
โอเค
เลิศ ค่ะ
อืมว้ายว้าย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ พูดทุกอย่างปกติ
ขอโทษนะครับขอโทษครับขอโทษครับ
เลิศมาก
เจอ To anyone เข้าไปกล้องร่วงเลยนะครับ
เออ
เซอร์ไพรส์อะดิไม่คิดว่าผมจะลองได้ใช่ไหม
เลิศ ถูกต้องเลิศเราก็แบบเอ๊ะร้องได้หรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อืม
กลัวแบบลิขสิทธิ์อ่ะจะได้มาตอบได้ โอเค
ก็ก็แต่ถ้าร้องก็คือเราไม่โดนลิขสิทธิ์เพราะว่าเป็น ไอ จี ช่องไง
อ๋อโอเค
ใครโดนอ่ะ
ฮะ
ร้องเพลง
เราไม่โดนแล้วใครโดนอ่ะ
อันนี้ request ใครอ่ะเริ่มเลย
อืม
ไปลูก เดี๋ยวเราจะเชิญอีกหนึ่งคนนะคะขึ้นมา
ทำไรอะ
มาคุยกับเรา
รู้ใจด้วยน่ารักอะ
น่ารักไปหมด
กล้อง กล้องเป็นลมเลย
กองเป็นลมเลย กองเป็นลม
เพลงกระตักกระเติ่งต้องมาแล้วมาสิมา
เออเออ อืมอืมอืมเอออืมเออเออ
เดี๋ยวล่วงอีกนะ
เดี๋ยวล่วงอีก โอ้อันนี้ก็บิดจังเลยเก้าอี้นะครับ
เออ มันเหมือนจะหมุนไปทางนู้นตลอดเลยนะก็คุณนั่งเอียงอะมันก็เอียงไปทางนู้นนะดิ
โอเค
อย่ายิ้มเยอะใจละลาย
มือชงอันดับหนึ่ง เข้ามาได้ไหมฮะ ฮัลโหลอย่างเงียบสิครับ พรุ่งนี้เดินแบบด้วยไหมคะ
ไม่ได้เดินค่ะแต่ว่าเราไปร่วมเออเขาเรียกว่าไงไปร่วมงานแล้วก็ไปดู เขาเรียกว่าไงไปไปดูแฟชั่นโชว์ค่ะ
ดูแฟชั่นโชว์
กด accept ไปแล้ว
ทุกคนกำลังดูอยู่ไหมว่าพวกเราทำอะไรกันอยู่นะครับ
แบบ
เอ่อ unable ครับ unable
Unlovable
unable to join
yeah
อย่า
บี ซี บี ซี
อืมว่าเป็นอย่างฟิลแฟนเดี๋ยวยูจะตกเก้าอี้มันจะฮาไปนะครับทุกคน
คลืมเลย
โลกเอียงผมเอียงอีกแล้วเหรอก็คือทุกคนคือเฟรมมันเป็นแนวตั้งอ่ะมันค่อนข้างแคบไงมันก็ต้องเอียง
อืม เออ เออ
สิ
ไม่เราเพราะเราเอียงแล้วมันก็เลยเก้าอี้มันก็เลยเทไปทางนู้นใช่ อ้าวยังไง
อ่า
รับให้หมด
อ่านี่ไงได้แล้วรอบเนี้ย อ่า
เออปูเป้ด้วย
แล้วขอเชิญพบกับ
มืดไหมอ่ะ
นางเอก คนสวย
มันไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
หวานเต็มจอ แจ็ค
เออเลิศ
ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจังใด ขอโทษนะครับ ยังไงฮะโอเค คือตาฮักแท้รักยูพิงครับผม อ่ะ พี่พลอยฝากผลงานละครหน่อยว่าตอนนี้ถ่ายเรื่องอะไรบ้าง
อ๋อ ตอนนี้ก็มีถ่ายปางเสน่หานะคะ ใกล้จะปิดแล้วก็จะได้รับชมแล้ว แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเคหะนางคอยค่ะ
เคหะนางคอย
ของยูโรนะคะ
ของยูโรนะครับตอนนี้มีหนึ่งเรื่องครับ
อืม
เข็มซ่อนปลายนะครับ
ครับผม
ครับก็
ไปไปถึงไหนแล้ว
ถ่ายได้สักประมาณครึ่งเกินเกินครึ่งเรื่องมาหน่อยนะครับใช่
โอ้
ก็รอชมกันนะครับเข็มซ่อนปลายกับเคหะนางคอยแล้วก็ปางเสน่หา
เดี๋ยวนะ
โอเค
ได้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 
พิงพลอยใส่สั้นห่วง ครับ
อ่ะดึง
เฮ้ยจะจะมาดึงตรงนี้เลยเหรอ
นี่ไง
โอเคไม่สั้นแล้วนะครับ
เรียบร้อย
โลกดูเอียงๆไปอยู่ทางนู้นเป็นยังไงบ้างฮะ ชมพูเต็มไปหมดเลยข้างหลังก็ชมพ
อืมข้างในชมพู
ู
นี่
ดูแลกันนะตลอดไป
เอามา
เออ
ไม่ต้องนี่แล้วเดินมา
ถ้ามันเข้าไม่ได้ก็มาเลยแล้วกันนะครับ
นี่ค่ะพบกับปูเป้นะคะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยสวยมากเลยอะ
ในเมื่อเราส่งเขาขอเขาร่วมไม่ได้
<laughs> เราก็มาซะเลย
เรามาเองเลย
<laughs> ปูเป้เกษริน
สวัสดีค่ะทุก
เราอยู่นี้นี่
นะครับ
คน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วยกันทำมาหากินอันนี้
อืม
อ่ะเข้ามาแล้วฝากผลงานไปเลย
เออ โอเคค่ะ ก็ยังไงฝากดูทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เจ้าหญิงพิกุลทองนะคะ มาเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ
ทางช่องไหนครับ
น้องน้องเจ็ด
ทางช่องเจ็ดเอช
อ๋อ
ดี กดสามสิบห้า ที่เดียวเท่านั้นค่ะ
<laughs> ครับผมเออ
เออ
แล้วก็
แล้วถ่ายทำอะไรอยู่
ตอนนี้กำลังถ่ายทำบ่วงวิมาลาค่ะแล้วก็เพลิงไพรค่ะยังไงฝาก
อืม อ่
อืม
ติดตามด้วยนะค
า
ครับวันนี้มาทำไมวันนี้สวยจังเลยอ่ะ
ะ วันนี้มาให้กำลังใจพี่สาว
โอ้ย เขามีอะไรทำติงอะไรทำไมขนาดนั้นอ่ะ
รักกันไงพี่น้องกัน
เออ
เราก็ต้องมาดูคอยดูคอยดูคอยแบบว่าต้องคอยมาจับผิดคุณนั่นแหละเออ
อยากกันก็อย่างนะ จำผิดว่าเขาจะโป๊ะเหรอ
จะผิดผมทำไม
ใช่เมื่อกี้ยังนั่งจ้องอยู่เลยว่าอย่านะอย่าขยับเก้าอี้เข้าไปใกล้กว่านี้นะอะไรเงี้ย
เออ มันอยู่เป็น
แต่เราก็ยอมไงเราเออเอ็นดูความน่ารักเขาเราก็เลยยอมยอมนะวันนี้ยอมให้
โอเค
น้องหนู น้องหนู
อืม
อืม
โอเคค่ะบ๊ายบายแล้วนะบ๊ายบายมาทักทายทุกคนเท่านี้คะ
พระเอกของปูเป้ไม่มาเหรอพระเอกของปูเป้ไม่มา
คนไหนคะ
โอ้มีพระเอกเยอะไง
หลายคน
เอาคนไหนอะคะ
ก็น้องพูดก็ถูกอยู่เออ
เออก็ถูกแล้วคนไหนล่ะ
เออ
คนไหนดีคะ
เอาคนไหนดีคะ
แม่พี่กุลน่ารัก
ขอบคุณค่ะ
อืม
ยังไงก็เดี๋ยวรอดู
อืม
TikTok ของปูเป้ด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเต้นกับพี่พิงพลอยคือรอสองคนนี้เขาแบบว่าจูจีกันก่อนเพราะฉะนั้นก็
อ๋อก็คือ
เดี๋ยวขอออกดีกว่านะคะไม่อยากเป็นกขอคอคอบ๊ายบาย
<laughs> น่ารักมากๆบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ
คะ
โอเคก็ฝากผลงานเรียบร้อยแล้วนะครับก็เราก็มาคุยกันพอหอม
ปากหอมคอ
ครับผม
หอมยัง
ฮะ
อ่ะ
อ๋อโทษ
นี่เป็นตัวชงเหมือนกันนะจ๊ะ
อ่า
เออเลิศ โอเค
โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับอ่ะดันให้ถึงพันแล้วปิดเลย โอเคหนึ่งพันแล้วครับ
ถึงแล้ว ขอบคุณมากค่ะ
หนึ่งพันคนครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับผม
พันคนแชร์ไปแชร์ไปพอแชร์เสร็จผมจะปิดเลยครับ
หนึ่งพันแล้วครับ
<laughs> โอเคก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็มาสนุกก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ โอกาสหน้าพรุ่งนี้ใครมีโอกาสบ้างๆก็ไปเจอกันได้ที่ เซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์
เหลือบตา
<laughs> ต้องต้องอ่านโพยนะครับ
โอเค โอเคค่ะ
โอเคครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ